เอาทุ่งเฮ็ดไปนำบ่ โอ้ยมันก็สิลงไปเนาะว่าแม่นเหาะไปได้เนี่ย <laughs> จังว่าห่วงไว้เฮ็ดหยัง อันบักอันหมู่มันนี่จ้างไปอิงแลนด์พุ่นตอนนั้นออกค่าตั๋วให้ไปไทยอันเขาเล่นนี่หยังก็เขาเล่นนี่หยังก็
มันมืออาชีพกับ
เทนนิสเทนนิส
มืออาชีพกับไม่มืออาชีพไม่เหมือนกันนะยาย
มันก็บ่อาชีพมันก็เรียนเอาแล้วเขาจ้างมันไปเช่าโรงแรมอิหยังให้ เออบักอันนั้นมันเป็นหมู่มัน ไปไทยเทนนิส อันนี้มันบ่ได้นั่นแล้วบักนี่อยู่อเมริ
เขาหมดกระป๋องนี่เขาก็ลงไป ขยับไปเรื่อยเนาะ ขยับวนอยู่แถวนี้เนาะ
เออ นี่บ่ไปบ่ขึ้นเทิงพุ่นติบ่
ก็อย่าขึ้นอยู่
มันบ่มีเห็ดเด้ทางพุ่น บ่มี
บ่ทั้งพุ่นบ่มีดอกแต่ว่าหมายถึงเนี่ยเลาะเนี่ย
ลงทางนี้บ่ได้ติ
บ่เนี่ยเลาะเนี่ยเลาะลงไปเนี่ย หม่องที่ว่าหนูเจอเห็ดงูนะอีเห็ดอัน
บ่เฮาบ่ต้องขึ้นเทิงมา
เห็ดหูหมูน่ะ
เลาะไปนี่
บ่ลงไปหม่องห่มๆเนี่ยเออตรงนั้นแหละ
บ้านเมียเด้ ไปทางใดบัด
อยาก หาทางไปเอา
หลงทางบ่ได้เด้โทรศัพท์กูหมดแบตเด้
วนอยู่แถวนี้เนี่ยมันบ่ลงหรอกป่าแถวนี้ มันข้ามภูเขาลูกนี้ไปบ่ได้ดอก ภูเขาพวกนี้ ยังไดก็หลงอยู่แถวในป่านี่แหละ
ใครแน่อยู่บ้านเฮาบ่เห็นติอันผีเอาไปเสี่ยงนั่น3 มื้อก็บ่ได้กลับ ผีก็มีเด้เนาะผีป่าผีดงเนาะ
มี โอ้สะออนเจ้าคักเนาะ
ตัวบ่เอาอย่าว่าอย่าไปสะบอนเขาเถอะ เอาแม่ดอกน้อยๆเอาไปแกง
อ๋อหนูไป หนูให้พี่แดง
เอาพี่แดงกูสิกินหมดบ่
ก็เดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวตัดกินน้ำแป้งน้ำกันก็ได้
ให้น้ำถือกันก็เอาไปขายได้5 บาท10 บาทอยู่บ่ถือกันปานใด
แบ่ง ตัดแบ่งกันก็ได้คือเขาไปหาน้ำกันแล้วเขาคนหาเห็ด แจ้งตำรวจจับ
บ่ต้องเอาก้านมันออกก้านมันเป็นแมง
ยายแดงหาเห็ดทุกคน เห็ดผึ้ง
โอ้อันนี้เอ็ดอันนั่นบิเอาเอ็ดอัน นั่นแม่นบ่
ฮะ
เฮ็ดให้คนกด
จ้า เห็ดผึ้งอะไรนะยาย
เฮ็ดพึ่งอ่ะ
เมื่อกี้ที่หนูพูดอะ
พึ่งอ่ะอิหยังก่อนบุชเชอร์ แล้วเสียค่าแท็กบ่ แท็กเคสมึงตายโลดกูบ่พอกูพูดแล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะไปหาเห็ดกันต่อทุกคน ยายเดี๋ยวเราจะลอดรั้วตรงนี้ไปเลย มุดตรงนี้เลย
บ่ไปทางพูนบ่
ตรงนั้นมันก็ข้ามได้แต่ว่าตรงนี้รั้วมันต่ำ หรือว่ายังไง
เดี๋ยว
หรือว่า
แล้วมันรอดได้
ถ้าไปเปิดรั้วตรงนู้นก็ได้
น้ำสิ น้ำมันสินั่นน่ะหนาวหน่อยนะ ทะเลทรายแห้งแล้งยังหาน้ำได้
แต่นี่มันต้องถอดไม้ออกทุกอัน ปีนไม้เลยยาย
ฮะ
ปีนไม้ขึ้นไปเลยแล้ว
รอดบ่ได้บ่มันก็ โตเขาก็บ่ใหญ่ปานช้างปานนั้นเด้ล่ะ โอ้ย
ยายรอดเลยเหรอ
มึงก็บอกกูไปทั่วทีปเนาะ โอ๊ย
ยายถือให้หนูหน่อย ยายถือดีๆแล้วถ่ายกลับมา ถือ ไม่หันอีกทางหนึ่ง เออ ยายขยับไป
จังแล้วกูตกเขาตายเด้นี่
ไม่ตก ยายหันกล้องมา ไม่หันอีกทางหนึ่ง เออ ดูนะ
อ้ากว้างปานนี้มึงสิขวมบ่ได้ดิรอดแม่
ฮะ หนูขึ้นไม่ได้เหรอ
รอด รอด
รอดเหรอ
ได้ รอดมึงก็ก้มลงแม่ แต่กูก็ยังรอดได้เมื่อกี้นี่
หาตรงๆ
เออเห็นแล้วเห็นรอด รอด
โอ้
โอ้
ยุ่งยาก เจอเห็ดเหลืองแล้วยาย ทุกคนตอนนี้เราก็หาเห็ด ในป่า
ที่เอามานี่เห็นงูเต็มแล้วนะ
ใช่ ยายดู ถ้ามีก็คือมีอ่ะ ถ้าไม่มีก็คือมันแฉะเกินไป
ฮะ
ฮะ
ไหนบอก
เจออะไรยาย เจออะหยัง
เฮ็ดเผือก
เห็ดผึ้งเหรอ
เฮ็ดของน้อย
อ๋อ
จ้า
ไหนเป็นดอกยังไงดูสิ
มันเสียแล้ว
เหรอ
มันเป็นฝน เนี่ยเฮ็ดเผือก
โอ้ ไหนดูดิ อู้สวย
คุณน่า คุณน่าทายอีกทะเลทรายโอ้ยสิมีอีกแล้วบ่
สวย
มองนี่แม่นบ่ อันนี้บ่แม่น
หาดูหาดูร้านนี้แหละยาย
อันนี้บ่แม่นบ่แม่น โอ้ บ่น่าสิได้เฮ็ดผึ้งเลยเนาะ มันหนาว
แต่ว่าตรงนี้ไม่มีแดด ทำไมมีเห็ดผึ้ง ไม่เข้าใจ
เพราะมันขึ้นมาธรรมชาติของมันมีแดดอยู่จังแดดอยู่
อ๋อเหรอ
โอ้ยเฮ็ดนี่ต้มกับมาม่านี่นะ
อ๋อ เขาบอกว่าเห็ดโคโร เห็ดที่แบบ เหมือนโคโรในทะเลอ่ะยาย เห็ดอะไร
เฮ็ดต้มใส่มาม่า
กินได้ไหมอ่ะ
ได้
นู่นน่ะข้างบนมีอีกยาย
แต่ว่ากูสิกินบ่ก็บ่ฮู้ต้มใส่มาม่า
เหรอ
ผัดอีหยังได้หมดกินได้
เหรอ อ๋อ
กูเอาไปซื่อๆล่ะ
นู่นข้างบนอีก ยายไปดูสิ
อันนี้คนละสีกินได้บ่นี่
เอ้า ไม่รู้
สีไข่นี่ก็สิกินได้อยู่ปะ บ่มีแล้วกินได้บ่ได้โอ้บ่ได้แล้วมันเก่าแล้ว
โอ้ท่านน่ะเดินมา ปกติจะเห็นเห็ดอะไรอ่ะเห็ดหูหมูแถวนี้เยอะมาก แต่ไม่มีเลย โอ้ทางเดินก็ลำบากทุกคน สูง ยายอยู่ไหน ยายขึ้นทางเดิมเหรอ ยายขึ้นทางโน้นหนูขึ้นทางนี้นะ มาดูแป๊บหนึ่ง โอ้แฉะ ว้า กินเลยไข่ต้ม นี่ซอส นี่เดี๋ยวหนูเอาลูกนี้ แม่แกะแล้วนี่ซอส
ซอสอีหยัง
ก็ซอสอัน ซอสที่กินกับไข่นี่ล่ะซอสที่ยังก็เห็ดเด็กสมบูรณ์นะ จิ้มแจ่วก็ได้ จิ้มแจ่ว แซ่บเนาะ ไม่หลายอย่าง เยอะเกิน
ที่บ้านเขาไม่ได้กินแบบนี้ไม่อยาก กินหน่อยเสา
เยอะเกิน เยอะครับ ร้านมีคนเอ็น กินเอ็นดีกว่า
เป็นเราออกมาจากสิ่งนี้ ที่เมื่อนั้นตอนนี้หน่อย10กว่าแฟน ตรงกลางตอนนี้เขาคือ16แฟน ไม่หลายเติบ
ว่าแค่นี้ก็อิ่มเลย
เห็นไหมที่เขาจะได้มากน้ำกันเขามีอาหารนะ
เยอะด้วยแค่นี้ก็อิ่ม
อยู่พี่
มี
แม่ไม่ต้องเอามาเยอะเลย
แต่อันนี้มันสมๆนี่มันแซ่บ ลองดู กินออกสมๆ กระเทียมเผา มันสุก
อ๋อนี่สมตัวสมตัวนี้ติ
เออ
มันนึกว่าสมบ้าน <laughs>
บ่ บ่ได้เฮ็ด แซ่บ
นั่นอยากไอ้เด้อ สะระแหน่นี่นะ สะระแหน่นี่นี่ ใส่สะระแหน่ก็ใส่อันนี้ แซ่บบ่ แซ่บบ่คุณนาย
เราตำแก้วกันยังตำแล้วเนาะ
ตำแล้ว
ยายแกะไข่บ่
เดี๋ยว เดี๋ยว
มีดหนู
กินไหวก่อน
กินไวน์โชว์ดิ
นี่
มาเด้อจ้า
โชคดีค่ะ
โชคดีจ้าโชคดีจ้า
อ่ะโชคดี บรรยากาศดี
บรรยากาศในป่าทุกคน แซ่บ
เห็นบ่กอไม้ก็งาม
อยู่ในป่ากินอะไรก็แซ่บ
นะกอไม้งามเห็นบ่แต่ว่าเขาบ่เห็นกอไม้เฮาไทย
ไข่ต้มนี่เราเอาเปลือก ทิ้งในป่าได้ใช่ไหมยาย
ได้
โรลีบอกว่าบางอย่างห้ามทิ้งนะพลาสติกก็ห้ามทิ้ง
อืม
แต่ตอนนี้เรารู้แล้วเวลาเราเข้าป่าเราต้องเอาถุงดำมานำ หนูบอกเราเวลาเธอจะเก็บขยะอย่าเอาใส่เป้เธอ หาถุงดำมาอันนึงเลยหนูว่าสิ ย่างเก็บขยะพวกเก็บเห็ดช่วยหนูสั่ง
อันนี้เขาพูดแล้ว ทุกคนไทยอย่าไปอันต้องเขาถ้าผมก็แล้วมันก็เก็บมา
ยายไข่
อืม
จ้ะ
มันต้องน้ำจิ้ม
โหน้ำจิ้มปลาร้า ประกอบทุกคน
อยู่บ้านบ่ได้กินซ้ำมันก็เฮ็ดหยัง มานำกันก็ยังได้กิน
นี่แหละมานำกันมันก็ม่วนจังซี่ มาผู้เดียวบ่ได้มานั่งกินแนวนี้เด้ ใครสิมานั่งกินผู้เดียว
กินอยู่สองเช้านี้
ถ้ามื้อนี้พี่แดงหนูโทรหาพี่แดงไปเฮ็ดงานกับพี่นวลหนูก็สิไปย่าง ขายดินใช้ดินผู้เดียวหนูคิดจังซี่
ผมไปให้ไปคุมื้อ วันที่22 22ให้ไป คนไปซอยเขาสิเอาหยังเดี๋ยวเขามีเงินเดือนจ่ายให้พนักงานอยู่เขาสิเลื่อนไปหยังกระดอก
อย่าลืมกินผักสะระแหน่น้ำด้วยน่ะแซ่บ
นี่
สะระแหน่ เจอฝนก็จำเป็นต้องล้าง
อืมนั่นเลย
นี่ยอดสวย
มึงแก้วเฮาดู
มีประโยชน์สะระแหน่อ่อนๆ มื้อนั้นหนูเหล่าใส่เหล่าใส่ปากโรลีแล้วนั่งเบิ่ง แซ่บ
มันใส่ลาบ
หนูตัดทิ้งไปสองลูกมันขึ้นอีกหนูตากเป็นช้าไว้เต็มเลยเต็มถาดเลยเต็มเต็มเต็มหนูส่งเป็นถุง ผักกาดอย่าลืมนะ เยอะเนอะ
กินนะสิ
ผักเยอะเนอะ
สินี่เก็บไว้ เนี่ยเฮ็ดโอ๊ะโอ๊ะ น้ำมันให้บักเอหมดเลยบ่มีน้ำ
ขอกระดาษให้หนูแผ่นนึงเลย
น้ำมันก็เลยบ่มีให้บักเอหมดเอาน้ำ มันก็เลยเอาแต่สิ้นนะ
มันเป็นแบบนี้
โอ้ยเป็นมันก็ซื้อสิ้นของมันต่างหากแต่ว่าเฮาเอ็ดซุปซื่อๆ มันบอกว่าไปกินร้านอาหารบ่แซ่บ คือแม่เอ็ด
ข้าวเหนียวเหรอ
ดูไกลมากมันสุก
นี่มีดบอก หนูมีมีดมาให้พี่แดงด้วยหนูอยากพี่แดงด้วยมีด
อืม เดี๋ยวเอากระเป๋าเลย
โน่นมีด ใส่เอว นี่ไง เนี่ย เอาไป เอาไปไว้ใส่บ้านน้ำก็ได้ เอามาทีละอันพอ มาเยอะก็ได้เดี๋ยวสิบ่ นัดพบกันอีก
อันนี้ก็กินได้
เออ มันยังมันสุกไปล่ะ
เอาแดงมานี่สิ
ของเดนเติลเนี่ยพี่โรลีว่ามีประโยชน์ที่อย่างแล้วว่ะ
แก้เบาหวาน
เออ
กินไม่อยาก
เสียประกาศยังอีกอ่ะ ไม่กินได้เออโรลีต้องเก็บกินจน ก็พาหนูกิน แล้วว่ามันก็คือลูกให้ตะนี่ที่เธอไปเก็บกับพี่แดงที่ดำๆเลย
แต่ว่ามัน
แต่เขาสิเอาไปเฮ็ดตากแดดแดดเดียว
เขาเอาไว้ใส่กับพวกคุณเนื้อ
เออ
เออได้เห็น
บ่แม่นดอก
มาจอดปะ
โอ้ ชันมากทุกคนจะขึ้นยังไง อึ๊บ โอ้เหนื่อย มัน อุ้ย มันจะลื่นไหม ยาย อยู่ไหนแล้ว โอ้ยถึงแล้วเหรอ ไป หนูจะลื่นไหมเนี่ย เออลำบากลำบน โอ้ย ยายเดี๋ยวหนูดูทางนี้แป๊บนะ เผื่อมี มาหาเห็ด มาหาเห็ดงวดนี้ รู้สึก ลำบากมากทุกคน เพราะว่า เดินสูงมากแล้วก็ไม่มีเห็ดเลย ถ้ายังไง ค่อยเจอกัน คลิปหน้านะทุกคน โอเคเดี๋ยว เราจะกลับบ้านกันจ้ะ บ๊ายบายจ้า เหนื่อยมาก ขอเดินจากภูเขา ไปบ้านก่อนทุกคน ไปไม่ใช่ไปบ้านไปสถานีรถไฟตอนนี้หนาวมาก โอเคเดี๋ยวเจอกันจ้า บ๊ายบายจ้า